บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนพี่ๆทำขนมปังปิ้งไส้ทะลักกันนะจ๊ะ วันนี้เราทำกัน 3 ไส้เลยค่ะ มีไส้ครีมคัสตาร์ดค่ะ นมเย็นแล้วก็ดับเบิลช็อกโกแลตจ้า
สวัสดีครับผมกู๋เล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
ส่วนผสมนะคะสำหรับตัวไส้ครีมช็อกโกแลตของเรานะคะ ก็จะเริ่มต้นที่น้ำตาลทรายนะคะ แป้งกวนไส้ค่ะ แป้งกวนไส้ก็จะเป็นถุงแบบนี้ค่ะ ส่วนนมนะคะจะใช้2ตัวค่ะ เป็นนมพาสเจอร์ไรส์นะคะ ก็เน้นที่ว่าเป็นฝาสีน้ำเงินแล้วกันนะคะ เพราะว่าฝาสีน้ำเงินเนี่ยค่ะจะเป็นไขมันเต็มนะคะ จะรสชาติดีกว่าแล้วก็จะมีนมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดก็จะหมายถึงตัวคาร์เนชั่นกระป๋องแบบนี้นะคะ ผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้ถ้าอยากให้เข้มข้นอร่อยนะคะ แนะนำเป็นที่ความเข้มข้นอยู่ที่ 24% นะคะ เวลาไปซื้อผงโกโก้บอก ที่ร้านได้เลยค่ะว่าใช้ 24% นะคะ แล้วก็ขอสีเข้มนะคะ จะทำให้ไส้ขนมเราอ่ะสี เข้มแล้วก็สวยนะคะแล้วก็เนยสดค่ะ วันนี้ใช้เป็นเนยสดชนิดเค็มค่ะ เราเริ่มต้นที่ของแห้งก่อนเลยค่ะ น้ำตาลทราย ผงโกโก้ค่ะ แล้วก็แป้งกวนไส้นะคะ คนของแห้งทั้งหมดค่ะ ให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วตามด้วยของเหลวนะคะ จะใส่นมมาไหนก่อนก็ได้นะ แต่ว่า ค่อยๆใส่ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ จะเข้ากันได้ง่ายกว่านะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงข้างๆขอบๆหม้อเนี่ยค่ะ ที่ต้องให้ความสำคัญนะ เพราะว่าถ้า ข้างๆเขาเกาะกันเป็นก้อนๆนะคะ ไม่เข้ากันดีเนี่ย เวลาที่เราไปตั้งไฟอะค่ะ เขาก็จะไหม้ไปซะก่อน เพราะฉะนั้นหม้อที่ใช้นะคะ พยายามหาหม้อที่ก้นเขาเรียบๆแบบนี้ค่ะ ที่แบบว่าไม่เป็นร่องเนาะ จะได้คนง่ายๆนะคะ เนี่ย คนให้เนียนเข้ากันหมดเลยนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราค่อยยกไปตั้งไฟค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดส่วนที่เหลือค่ะ ถ้ามั่นใจว่าเข้ากันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายกไปตั้งไฟเลยค่ะ ยกมาตั้งไฟได้เลยค่ะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ใส่เนยเนาะ เนยเรายังอยู่นะคะ เราก็คนตลอดเวลาเลยนะคะ ไฟใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าไฟแรงหนูคนไม่ทันเขาจะไหม้ซะก่อนเนาะ คนให้ทั่วเลยค่ะ ด้านที่อยู่ฝั่งตัวเราตรงนี้คนให้ดีๆเลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะไหม้ ระหว่างที่เรากวนไส้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เขาเริ่มข้นหรือว่าเริ่มเป็นก้อนๆ แล้วเราคิดว่ากวนไม่ทันนะคะ เราสามารถที่จะยกขึ้นนะคะ แล้วก็วางพักไว้ด้านข้าง คนให้กระทั่งเขา เนียนละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ และถ้ายังใช้ไม่ได้เราก็ค่อยยกไปกวนบนไฟต่อ สลับกันได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะไหม้นะคะ ในกรณีที่เรากวนไม่ทันเนาะ ส่วนผสมเราเริ่มข้นแล้วนะคะเนี่ย เริ่มตึงมือนะคะ เริ่มแบบนี้แล้ว เป็นริ้วแบบนี้แล้วปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็ใส่ เนยสดเลยค่ะ คนจนกระทั่งเนยสดละลายหมดนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เนยละลายหมดแล้ว เราก็จะได้ไส้ครีมช็อกโกแลตเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพักเขาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เนื้อของไส้ครีมของเราก็จะเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ พอเราเทขนมใส่ถ้วยหรือใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ จำเป็นต้อง ปิดหน้าขนมก่อนเนาะเพื่อไม่ให้หน้าของไส้ของเราแห้งนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือใช้แรปอะค่ะแรปพลาสติกนะคะ ปิดคลุมเอาไว้นะคะ ประเด็นคือเวลาที่เราแรปเนี่ยส่วนใหญ่เราจะขึงแบบตึงเลยใช่ไหมคะ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยค่ะ ไส้ขนมเรายังมีความร้อนอยู่ค่ะ เขาจะมีหยดน้ำหยดลงไปที่ไส้ขนมทำให้มันเสียได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่แรปของค่ะ แนะนำว่าให้แรปให้ติดตัว ไส้ขนมไปเลยเนี่ยเห็นปะ มันก็จะติดตัวไปแบบนี้เนาะ ก็จะทำให้ไม่มีช่องว่างนะคะ จะไม่เกิดหยดน้ำแล้วก็ขนมหรือว่าอาหารของเราก็จะเสียได้ยากขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพักเขาไว้ให้เย็นสนิทก่อนค่ะ ส่วนผสมของไส้นมเย็นของเรานะคะ ก็เริ่มต้นเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นนมสดพาสเจอไรส์นะคะ ส่วนตัวต่อมาค่ะ ก็คือจะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีมวันนี้หมูใช้เป็นชนิดเดลี่นะคะ วันนี้ใช้ของ Anchor ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำหวานนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้สีที่สวยแล้วก็กลิ่นที่หอมด้วยนะคะ ส่วนตัวที่จะทำให้ข้นขึ้นนะคะ จะเป็นแป้งกวนไส้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็จะแต่งสีค่ะด้วยสีชมพูนิดนึงเนาะ เริ่มจากตัวน้ำตาลทรายเลยค่ะ วิปปิ้งครีม เฮลซ์บลูบอยนะคะ ตัวน้ำหวานของเราค่ะ แล้วก็ นมสดนะคะ คนตรงนี้ให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ตามด้วยตัวแป้งกวนไส้เลยค่ะ ใช้ตะกร้อมือก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวหมูจะแต่งสีนิดนึงนะคะ ก็คือใช้เป็น สีชมพูเนาะ ถ้าใครไม่ชอบสีเข้มมากก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้เราสามารถ เพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าสมมุติว่าทำเยอะๆนะคะ แล้วอยากจะให้แบบเนื้อเนียนละเอียดไปเลยนะคะ สามารถที่จะเอาส่วนตรงนี้ค่ะ ไปกรองผ่านกระชอนก่อนนะคะ ก่อนที่จะยกขึ้นตั้งไฟเนาะ แต่วันนี้ทำไม่เยอะค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ได้กรองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เนี่ยจะกวนนานนิดนึงนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะกระเด็นเนาะ ระวังโดนกระเด็นร้อนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะสังเกตเนาะ เนี่ยจะข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเริ่มหยด ไม่ค่อย เริ่มหยดไม่เร็วแล้ว เนี่ยเริ่มหยดติ๊งๆ เราต้องการให้เขา ข้นมากแค่ไหนก็คือคนให้นานขึ้นให้เขาแห้งลงเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาที่เขาเย็นสนิทแล้วค่ะ เขาก็จะข้นขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้กลิ่นก็จะหอมเหมือนแบบนมเย็นเวลาที่เราไปซื้อตามร้านกาแฟเลยค่ะ โอเคแล้วนะ เนี่ยค่ะ แบบนี้หมูพอแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ยกออกจากเตานะคะ แล้วก็คนสักครู่หนึ่งค่ะ ให้เขาคลายความร้อนนะคะ เนี่ยสีก็จะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เนื้อที่ได้ก็จะข้น ข้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวพอเขาหายร้อน โอเคนะ เดี๋ยวรอให้เขา คลายร้อนสักครู่หนึ่งค่ะ ส่วนผสมของไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ส่วนของไข่แดงก่อนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ใช้เป็นไข่แดงอย่างเดียวนะคะ ของไข่ไก่เบอร์2เนาะ อันนี้เป็นนมสดพาสเจอไรส์นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนมข้นจืดนะคะ แล้วก็แป้งกวนไส้ค่ะ เนยสดชนิดเค็มนะคะ หัวนมผงก็ซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ วันนี้ทุกอย่างที่เราใช้นะคะ มีขายในร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ หัวนมผงก็ใช้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายขาวค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เตรียมภาชนะมาเลยค่ะ หนูจะเริ่มจากของแห้งก่อนนะคะ ก็คือน้ำตาลทราย หัวนมผงเนี่ยนะคะ เวลาตวงเสร็จแล้วนะคะ พยายามอย่าวางตากลมไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแห้งเนาะ เขาจะเป็นก้อนๆได้นะคะ พยายามตวงแล้วใช้เลย หรือถ้าจะวางทิ้งไว้ก็อาจจะหาพลาสติกแรปหรือว่าหาอะไรคลุมไว้ก็ได้นะคะ แป้งกวนไส้ค่ะ ของแห้งเนี่ยหมูใส่ลงไปก่อน ใช้ตะกร้อมือนะคะ จะง่ายที่สุดเลยค่ะ ไข่ไก่ ไข่แดงนะคะ ใส่เลยค่ะ นมข้นจืด นมสด พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เวลาคนค่ะ เราจะ คนจากตรงกลางไปค่ะ แล้วก็ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนที่เป็น ขอบขอบหม้อตรงนี้นะคะ อย่าลืมเนาะ คนให้เขาเข้ากันให้หมดนะคะ เพราะว่าตรงส่วนตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าเราคนตรงนี้ได้ไม่หมดนะคะ ละลายไม่ดีเนี่ยค่ะ เห็นปะ เนี่ย มันจะทำให้เวลาที่เรายกขึ้นตั้งไฟอะค่ะ เขาจะไหม้ซะก่อน โอเคแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือเนยสดนะคะ ยังไม่ได้ใส่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งไฟได้เลยค่ะ คอยคนตลอดเวลาเลยเนาะ ถ้าหากขั้นตอนที่เราคน ส่วนผสมค่ะ ถ้าเราคนไม่เข้ากันนะคะ พอขึ้นตั้งไฟเขาจะไหม้ได้เร็วขึ้นนะคะ เนี่ยส่วนผสมเริ่มแป้งเริ่มสุกแล้วนะคะ สังเกตดูนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม พอเริ่มข้นแบบนี้เห็นไหมคะ หมูยกขึ้นจากเตาก่อนเนาะ ปิดไฟก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ใส่เนยเลยค่ะ อันนี้ปิดไฟแล้วนะคะ ใส่เนยแล้วคนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเนยละลายหมดนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เนี่ย เราจะมาต่อกันที่ขั้นตอนการทำขนมปังกันเลยนะคะในวันนี้หมูมีขนมปัง เป็นรสชาโคอยู่นะคะ ก็เลยเอามาทำให้ดูเนาะ ทีนี้ค่ะ ขนมปังเราก็แยกมาเป็นชิ้นนะคะ ก็คือขนมปังแพรนะคะ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่หรือว่าจะทำเองก็ได้นะคะ ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูจะใช้วิธีเอากรรไกรตัดค่ะ ตัดเข้าไปเลยนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวตอนที่เราปิ้งเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่ไส้เข้าไปนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะใช้เนยนะคะ ทาทุกด้านเลยค่ะของขนมปังนะคะ เนยตัวนี้นะคะจะใช้เป็นเนยสดล้วนก็ได้นะคะ หรือมาการีนล้วนก็ได้ วันนี้หมูจะใช้เป็นเนยสดผสมกับมาการีนนะคะ อย่างละ ครึ่งนะคะ ก็คืออย่างละ1 ต่อ 1นะคะ ผสมรวมกันไว้ค่ะ แล้วก็เป็นเนยสำหรับเอามาทาขนมปังปิ้งของเราเนาะ ทาให้ทั่วนะคะ แต่ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ อันนี้วอร์มเตาปิ้งไว้ให้ร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขนมปังของเราอะค่ะ วางเลยค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมๆมาแล้วนะคะ เนยเขาก็จะซึม เข้าไปในตัวขนมปังของเราเนาะ เนี่ย แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ คือเวลาที่เราปิ้งเสร็จแล้วค่ะ สังเกตดูเนาะ ขนมปังเราจะนุ่มขึ้นนะคะ อุ้ยบีบแรงไปหน่อย โอเคแล้วค่ะ คราวนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เอาขึ้นมาแล้วนะคะ ก็มาวางพักบนตะแกรงแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าวางบนถาดแบนๆเนี่ยเขาจะระอุเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นเหงื่อนะคะ เนี่ยค่ะ ขนมปังขึ้นมาเนี่ยจะนุ่มมากนะคะ เสร็จแล้วก็หารอยที่เราผ่าไว้เมื่อสักครู่ค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใส่ไส้นะคะ ช้อนนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย ใช้วิธีใส่ไส้แบบนี้ทั้ง3ไส้เลยนะคะ อันนี้หมูทำให้ดูตัวอย่างแค่ไส้เดียวเนาะ ทำไม่ยากนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ขนมปังปิ้งไส้ทะลัก อันนี้เป็นไส้ครีมช็อกโกแลตนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยเห็นไหม ไส้แบบ เยอะมากนะคะ ทีนี้ค่ะ จะมาลองดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าไส้ที่เราใส่ไว้อะเยอะไหม เอาอันนี้แล้วกันเนาะ เยอะมากเลย ขอตัวไปหม่ำก่อนนะจ๊ะ ลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า
ถ้ามีคำถามฝากไว้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผม ถ้า ชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันเสมอนะครับ ไว้พบกันในคลิปครั้งต่อๆไปครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ